ครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของภาพรวมตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ก็เคลื่อนไหวบวกลบคละเคล้านะครับ โดยเริ่มที่ ตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ปิดบวก เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นกลุ่มอสังหานะครับ หลังมี กระแสคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนจะผ่อนคลายนโยบายต่างๆนะครับ เพื่อป้องกัน การล้มละลายในธุรกิจอสังหานะครับ ก็หนุนดัชนีนะครับ บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ปิดบวกเนื่องจาก มีการเข้าช้อนซื้อหลังตลาดปิดเช้าในแดนลบนะครับ เนื่องจาก กังวลว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่สูงสุดในรอบกว่า สามสิบ ปีนะครับ เป็นปัจจัยผลักดันให้เฟดนะครับ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดนะครับ ดัชนีนะครับ บวกไป หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ปิดปรับตัวขึ้นโดยได้แรงหนุนจากเงินเยนที่อ่อนค่านะครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐรวมถึง รายงานข่าวที่ว่า ไชน่าเอเวอร์แกนนะครับ ของจีนได้ชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้แล้วนะครับ ทำให้นักลงทุนคลาย ความวิตกเกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้นะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปิดลบต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะครับ หลังถูก กดดันจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ ที่พุ่งสูงสุดในรอบกว่า สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งทำให้ นักลงทุนกังวลว่าอาจผลักดันให้เฟดนะครับ ปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้นะครับ ดัชนีนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านทิศทางการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ปรับตัวลงกว่า สี่ร้อย จุดนะครับ หลุดระดับ หกหมื่น จุดในเมื่อวานนี้นะครับ โดย นักลงทุนก็พากันเทขาย หุ้นนะครับ ในตลาดท่ามกลางกังวลเกี่ยวกับ เงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นในสหรัฐนะครับ หุ้นกลุ่มธนาคารดิ่งลงนำตลาดในเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนี ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ปิดบวก ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเหมืองแร่นะครับ ที่ปรับตัวขึ้นขานรับข่าว ไชน่าเอเวอร์แกนนะครับ สามารถจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ตามกำหนดนะครับ นอกจากนี้การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งนะครับ ก็ช่วยหนุนตลาดด้วย ดัชนีสต็อกร้อยนะครับ บวกไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับ บวกไป ศูนย์จุดสอง แด็กเยอรมัน บวกไป ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับ บวกไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ ในส่วนของดาวโจนส์นะครับ ปิดร่วงหลุดระดับ สามหมื่นหกพัน จุดเมื่อคืนนี้นะครับ โดยถูกกดดันจาก แรงขายของหุ้น Walt Disney นะครับ หลังเปิดเผยผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาดนะครับ อย่างไรก็ตาม ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ นะครับก็ปิดในแดนบวกด้วยปัจจัยหนุนแรงซื้อ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับดาวโจนส์ปิดลงไปปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นะครับบวกไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มาที่การเคลื่อนไหวของเซ็ตนะครับเมื่อวานก็ เป็นการแกว่งตัวคล้ายๆ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับก็เป็นการแกว่งตัวแคบๆนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ปิด บวกได้นะครับบวกมาประมาณสองจุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักลงทุนต่างชาตินะครับ ซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณสองร้อย สี่สิบกว่าล้านบาทนะครับนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับซื้อสุทธิอยู่ที่ห้าร้อย เก้าสิบห้าล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็มอง ดัชนีมีโอกาสเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้นะครับปัจจัย หนุนหลักยังมาจากมองทิศทางฟันโฟนะครับที่มีโอกาสไหลเข้าจาก แนวโน้มเงินบาทที่ยังมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อนะครับแล้วก็เซนิเมนต์บวกของกลุ่มแบงค์นะครับหลัง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผ่อนปลนมาตรการการจ่ายปันผลของกลุ่มแบงค์นะครับโดย ยกเลิกเพดานนะครับที่ห้ามจ่ายปันผล ปีนี้เกินอัตราในอดีตนะครับแต่ต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับหลังธนาคารผ่านการทดสอบ stress test แล้วนะครับแล้วก็มีเงินสำรองและเงินกองทุนต่อ จับเสี่ยงนะครับรองรับเพียงพอแล้วนะครับก็มองจะเป็น sentiment บวกของกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็หนุนดัชนีได้ แนวต้านตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหกสามห้านะครับหากผ่านได้จะเป็นสัญญาณ ที่ดีแล้วก็มี แนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกสองศูนย์ ถึง หนึ่งหกสองศูนย์ ถึง หนึ่งหกสองหก นะครับก็ คาดว่ายังเป็นจุดรองรับได้